รถกระบะปี 2021 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 5,800 บาทเท่านั้น คันนี้เลยค่ะ มิตซูบิชิไทรทัน All New Mega Cab 2.5 GLX เกียร์ manual รถปี 2021 ราคาเพียง 329,000 บาท คันนี้ออปชั่นจะมีอะไรบ้างและจะสวยแค่ไหนมาเริ่มชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าตัวรถของเรากันก่อนเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ และมาพร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งขนาดขอบ 18 นะคะ คันนี้มาพร้อมกุญแจรีโมท ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ และสามารถเปิดแคปได้ 90 องศา 2 ฝั่งเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนเลขไมล์เพียงแค่ 46,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับและพับไฟฟ้า คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้า ตัวเกียร์เป็นเกียร์ manual ขับเคลื่อน 2 ล้อ ตัวเกียร์ 5 สปีดนะคะ เครื่องเสียงเชื่อมต่อ CD วิทยุ AM FM เสียบสาย AUX USB ได้นะคะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 5,800 บาทเท่านั้น ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ผ่อนถูกๆ แบบนี้ สามารถติดต่อหาบีได้เลยที่เบอร์โทร 0812386699 ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ